สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไฟนอลทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวอาวุธ LD ของ waifu เมียแห่งชาตินั่นเองนะครับ นั่นก็คือแม่นางทีฟานะครับ ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาดูรายละเอียดของ skill แม่นางทีฟาเนี่ย เรามาดูจุดแข็งกับจุดอ่อนของทีฟากันก่อนดีกว่านะครับ สำหรับจุดแข็งเนี่ยทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวที่รุนแรงมาก damage มหาศาลนะครับ แล้วก็มี skill ฟรี มี ใช้ skill 2แล้วไม่เสีย turn อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแข็งไปนะฮะ แต่ส่วนจุดอ่อนเนี่ย หลักๆเลยที่ผมคิดได้นะฮะ ก็จะมีอย่างแรกเนี่ย ทีฟาจะแพ้ทางด่านที่โดน nerf การเด้ง Brave นะครับ เพราะว่า หลังจากที่ตัวทีฟาเนี่ยได้ rework การกด skill ทุกอย่าง ทีฟาจะเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อนนะครับ แล้วค่อยโจมตีถึงจะทำ damage ได้สูงสุดนะครับ ถ้าด่านไหนที่โดน nerf เรื่องการเด้ง Brave เนี่ย ทีฟา damage ก็จะ drop ลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นด่านคาดาสอย่างเงี้ยฮะที่โดน nerf เรื่องเด้ง Brave ช่วงกลางเกม ลงไปนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือไม่ก็ด่านอื่นๆนะครับที่ไม่สามารถเด้ง Brave ได้หรือไม่ก็เด้ง Brave ได้ก็จริงแต่ว่าเด้งได้น้อยเนี่ยด่านพวกนี้เนี่ยทีฟาจะแพ้ทางนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดออกก็จะเป็นเรื่อง การเพิ่มลูกแก้วนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าด่านเนี้ยมีบอส2ตัว แล้วการเพิ่มลูกแก้วเนี่ย ต้องเป็นการโจมตีกายภาพจะเพิ่มแค่1หรือ2อะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดมีทีฟาไปแค่ตัวเดียวหรืออะไรอย่างนี้เนี่ย หรือไม่ก็ อีก2ตัวเป็นโจมตีเวทแต่ว่าทีฟาเป็นตัวเดียวที่โจมตีกายภาพอย่างนี้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะทำให้ลูกแก้วแตกได้นะครับเพราะว่า เรียกว่าเรา เพิ่มเลขลูกแก้วไม่ทันนั่นเองนะครับ เรื่อง เรียกว่าเรื่องการเพิ่มเลขลูกแก้วเนี่ยสำหรับทีฟาก็ผมถือว่ายังเป็นจุดด้อยของนางอยู่นะ เพราะว่านางโจมตีได้แค่ตัวเดียวจะต่างกับตัวอื่นที่มีการโจมตีหมู่แล้วเงื่อนไขการเพิ่มลูกแก้วก็จะเพิ่มทั้ง2ตัวก็มีประมาณนี้นะครับเรื่องจุดเด่นกับจุดด้อย ก็อย่างว่านะครับตัวละครทุกตัวเนี่ย มันก็มีทั้งจุดเด่นและก็จุดด้อยในตัวของมันเองนะครับ ไม่มีตัวละครตัวไหนที่จะไม่มีจุดด้อยแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าจุดด้อยนั้นเนี่ยจะเป็นจุดด้อยข้อใหญ่หรือว่าจะเป็นจุดด้อยข้อเล็กๆที่เราอาจจะมองข้ามได้หรือไม่ก็จัดทีมมาทดแทนจุดด้อยตรงนั้นได้อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะ เรียกว่า จัดทีมยังไงเพื่อที่จะเอามาให้เกื้อหนุนกัน ประมาณนั้นนะครับ สำหรับเรื่องจุดเด่นกับจุดด้อยเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับทีนี้เราก็มาต่อกันที่ ตัวทีฟ้านะครับถ้าเกิดใครกดได้แล้วเนี่ยแล้วมีหนังสือทำเกราะฟ้าเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำเกราะฟ้าได้เลยนะครับตัวทีฟ้าเนี่ยใช้งานได้ยาวๆแล้วก็ใช้งานได้คุ้มค่า กับการทำเกราะฟ้าแน่นอนนะครับสำหรับตัวทีฟ้านะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง AF นะครับสำหรับ AF เนี่ย ก็จะเป็นอันดับแรกที่ผมให้เลยนะครับจะคือ Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 นะครับ เพราะยังไงตัวทีฟ้าเนี่ยก่อนโจมตีก็จะเด้ง Brave อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการขยาย Max Brave ขึ้นไปให้สูงสูงขึ้นเนี่ย ย่อมเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการใช้ boost นะครับ แต่ว่าจะทำไว้2ชุดก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยผมก็จะหาทิ้งไว้2ชุดนะครับ ชุดที่2ก็จะเป็น Attack 108 คู่กับ boost นะครับซึ่ง boost เนี่ยมันก็จะเพิ่มแค่ Max Brave 5% 3 turn เมื่อเรา break monster ได้นะครับมันก็เลยทำให้ ตัว boost ของทีฟาเนี่ย ไม่น่าใช้เลยนะครับ แต่ว่าเผื่อบางคนเนี่ยมีเวลาว่างก็ไม่รู้จะหา AF อะไร ก็ทำคู่ไปนะครับแต่ใช้งานจริงก็คือ Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 นะครับอันนี้คือ ตัวที่ใช้งานจริงนะฮะ สำหรับทีฟาก็จะมีชุด costume นะครับ อันนี้คือชุดเดิมนะครับก็เป็นชุดของภาค original ในภาค 7 นั่นเองนะครับ ส่วนชุด costume ก็จะเป็นชุดของภาค 7ในภาค movie นะครับซึ่งผมเนี่ยชอบชุดนี้มากกว่านะฮะ แต่ตอนวัยรุ่นเนี่ยชอบชุด original อันนี้นะฮะ ส่วน sphere เนี่ยสำหรับทีฟาก็เน้นเป็นเพิ่ม Attack เพิ่ม Brave Damage แล้วก็หรือไม่ก็เพิ่ม Max Brave หรือไม่ก็อีกชนิดหนึ่งคือเพิ่มทั้ง Attack ทั้ง Max Brave ในลูกเดียวกันแต่ว่า ถ้าเกิดมี2อย่างเนี้ยที่ผมเห็นจะเป็นของลุงหยางเนี่ยจะเพิ่มแค่ 5% นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบเดียวๆเลยเนี่ยจะเพิ่ม 10% ค่อนข้างจะเยอะกว่านะฮะนี่นะฮะ สำหรับตัว D เนี่ยก็ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะ adapt ใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมก็จะใส่พวกเพิ่ม Attack หรือไม่ก็จริงๆผมไม่มีอันที่เพิ่ม Max Brave นะผมก็เลยใส่เป็นเพิ่ม Attack มาแทนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงภายในเกมกันดีกว่านะครับว่า skill ต่างๆของทีฟาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ buff มีอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งทีฟาเนี่ย เรียกว่า ข้อจุกจิกมันช่วงแรกๆมันเยอะนะครับก็เลยต้อง อธิบายรายละเอียด ช่วงแรกไปก่อนนะครับก็จะกินเวลาไปนิดนึง สำหรับตัวทีฟาเนี่ยพอเริ่มเกมมาแล้วเนี่ย buff ที่ได้ประจำเลยคือ buff จาก skill EX นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ command ตี Brave กันก่อนเลยนะครับสำหรับ command ตี Brave แบบปกติเนี่ยก็จะเด้ง Brave ให้กับตัวทีฟาก่อนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ย จะคิดจากค่า Attack นะครับซึ่ง command ทุกอย่างเลยนะครับของทีฟาเนี่ย เด้ง Brave โดยคิดจากค่า Attack ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะบอกแค่เด้ง Brave อย่างเดียวจะไม่บอกเรื่องค่า Attack แล้วนะฮะ ก็บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าค่าทุกอย่างคิดจากค่า Attack เท่านั้นนะครับแล้วก็ ถัดมาก็คือการตี Brave 3 hit นะครับ อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวดัน turn มอนไปก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง command ตีเลือดนะครับสำหรับ command ตีเลือดเนี่ยก็จะเด้ง Brave ให้กับทีฟ้าก่อนนะครับแล้วก็ ตี Brave 1 hit แล้วก็ปล่อย HP นะครับสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับ ทีนี้เรามาดูกันถึง skill 1นะฮะ สำหรับ skill 1เนี่ยก็จะเด้ง Brave ให้กับทีฟ้าก่อนนะครับแล้วก็ โจมตี Brave เนี่ย2ฮิตแล้วก็ปล่อย HP เนี่ยทั้งหมด3ชุดนะครับ โดยที่สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับแล้วก็แปะ debuff Attack Down ให้กับ monster นะครับแล้วก็ skill 1เนี่ยมี High Turn Rate ด้วยนะฮะ อันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่บวกนะครับถ้าเกิดเราจะทำให้เป็นเวอร์ชันบวกเนี่ยเราต้องกด skill 1 1ครั้งนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง skill 1เวอร์ชันบวกนะฮะ สำหรับ skill 1เวอร์ชันบวกเนี่ยก็จะเปลี่ยนจาก โจมตี3ชุดเนี่ยเพิ่มเป็น6ชุดนะครับ แล้วก็ตีเกิน max Brave เนี่ยจากของเดิม 150% เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 180% นะครับสำหรับ skill 1เดี๋ยวผมดันมอนไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอรีใหม่ไปเลยดีกว่านะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวบอสมันได้ turn ติดกัน2อันนะฮะ เดี๋ยวให้สามีดัน turn ไปก่อนนะครับ เมื่อกี้3ชุดไปแล้วนะฮะนี่ก็มาดูแบบ6ชุดนะครับ damage ก็จะเยอะขึ้น ทีนี้เราก็มาดูกันถึง skill 2กันดีกว่านะครับผม สำหรับ skill 2เนี่ย หลังจากที่เรากดใช้แล้วเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราจะไม่เสีย action นะครับก็คือไม่เสีย turn ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ได้ turn ต่อทันทีเลยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็จะเด้ง Brave ให้กับตัวทีฟาก่อนนะครับ แล้วก็ skill 2เนี่ยจะเพิ่มมาคือ คูณด้วย 2.0 นะครับแล้วก็ สามารถเด้ง Brave เกิน max Brave ได้ 120% นะครับอันนี้คือเด้ง Brave ให้เกิน max Brave นะฮะ แล้วก็ถัดมานะครับ ตี Brave 2 hit แล้วก็ปล่อยเลือดเนี่ยทั้งหมด3ชุดนะครับ แล้วเราก็จะได้ Brave คืน 50% ของ damage ที่ทำได้นะครับสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% แล้วเราหลังจากที่ออก action เสร็จเนี่ยเราจะได้รับ buff 2อย่างนะครับนั่นก็คือเพิ่ม max Brave ขั้น5นะครับ แล้วก็ buff The นะฮะอันหนึ่งนะครับ สำหรับอันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อนนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ buff The นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า buff The เนี่ยมันเพิ่มอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลย สำหรับ buff The เนี่ยอันแรกที่เพิ่มเลยนะครับนั่นก็คือเพิ่ม Attack บวก 110% นะครับ แล้วก็อันที่2เนี่ยเพิ่ม Turn Rate ให้กับ skill นะครับ Brave ที่ได้คืน 50% เนี่ยจาก damage ที่ทำได้ก็คือ 200,000 กว่าเนี่ยก็ยังไงก็เต็มแน่นอนนะครับ ถัดมาเรามาดูกันที่ skill EX กันนะฮะ สำหรับ skill EX เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับจะเด้ง Brave ให้กับทีฟาก่อนนะครับ แล้วก็อันที่2เนี่ย จะตี Brave 3 hit แล้วก็ปล่อย HP นะครับสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 200% นะครับ อันนี้คือชุดแรกนะครับ แล้วก็จะเด้ง Brave คืน 50% ของ damage ที่ทำได้ชุดแรก ต่อมาจะเป็นชุดที่2นะครับก็จะตี Brave ทั้งหมด4ฮิตนะครับแล้วก็ปล่อยเลือดนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 200% เช่นกันนะครับแล้วก็บังคับให้ monster เนี่ยอยู่ในสถานะลอย อย่าเรียกว่าอยู่ในสถานะลอยเลยบังคับให้ monster ลอยทันทีเลยดีกว่าครับ แล้วก็เราจะได้รับ buff F นะครับ แล้วก็เพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือเพิ่มเวลา buff skill 1เนี่ยอย่างละ3 turn นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะมีดัน turn ด้วยนะครับ1 turn เดี๋ยวเรามาดู buff F กันนะครับว่า buff F เนี่ย เราจะได้อะไรบ้างนะครับ buff F ก็คือ Fever Time อันนี้นะฮะ ซึ่ง buff F นะครับอย่างแรกเลยที่ได้นะครับเพิ่ม Attack 10% อย่างที่ 2 Critical Rate เนี่ยเพิ่ม 50% นะครับ อย่างสุดท้าย Critical Damage เพิ่ม 50% เช่นกันฮะ เรียกได้ว่าตัวทีฟาเนี่ยจะโจมตี Critical เนี่ยแรงมากนะฮะเพราะว่าเพิ่มถึง 50% เลยทีเดียว ที่เราก็มาดู skill 65 นะครับสำหรับ skill 65 เนี่ยก็จะเพิ่ม Attack ให้ตัวเอง 3 turn นะครับแล้วก็จะเพิ่ม skill 1 ตรงนี้นะครับ 1 ครั้งต่อการกด skill 65 1 ครั้งนะครับ ถ้าเกิด skill 1เนี่ยเราไม่ได้กดใช้เลยเนี่ยแล้วเรากด skill 65 skill 1 จะไม่เพิ่มนะครับจะสูงสุดแค่ 10 ครั้ง เอ๊ะ 9 ครั้งหรือ 10 ครั้งผมจำไม่ได้เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดมันเต็มอยู่แล้วเนี่ยเรากด skill 65 ไปมันก็จะไม่เพิ่มนะครับพอดีผมก็ไม่ได้สังเกตด้วยว่าเริ่มเกมเนี่ยมัน 9 ครั้งหรือ 10 ครั้งนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill LD กันดีกว่านะครับนางเอกของงาน สำหรับ skill LD เนี่ยอย่างแรกเลยคือเด้ง Brave ให้กับทีฟานะครับแล้วก็ตี Brave 3 hit พร้อมปล่อย HP โดยที่จะโจมตีทั้งหมด 6 ชุดนะครับ แล้วก็ตอนที่เรากำลังโจมตีอยู่เนี่ยตั้งแต่ชุดแรกเลยนะฮะ จะเด้ง Brave คืน 30% ของ damage ที่ทำได้ของชุดแรกๆเลยนะฮะ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180% แล้วก็ เราจะได้รับ buff full นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า buff full เนี่ย มันได้อะไรบ้างนะฮะ buff full ก็คืออันนี้นะครับเป็น F เหมือนกันนะฮะ มันซ้ำกับ buff ของ skill EX ผมก็เลยเรียกเป็น buff full นะครับ สำหรับ buff full เนี่ย อย่างแรกเลยนะฮะ เราจะได้ค่า Attack บวก 40% นะครับ อย่างที่ 2 Max Brave บวก 10% แล้วก็อย่างที่ 3 HP Damage บวก 20% นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ Overfall บวกอีก 20% นั่นเองนะครับ หลังจากที่เรากด skill LD ไปแล้วเนี่ย command ตี Brave กับตีเลือดเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นcommand ตี Brave เวอร์ชัน full ถ้าจะเรียกง่ายๆนะครับ สำหรับ command ตี Brave กับตีเลือดเวอร์ชัน full เนี่ย เรากดใช้แล้วจะไม่เสีย turn นะครับแต่นะฮะเราต้องเลือกกดอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเรากดตี Brave พอ turn ถัดไปปุ๊บ command ตีเลือดก็จะกลับเป็นปกตินะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมแนะนำให้กดเป็น ปล่อยเลือดไปน่าจะโอเคกว่านะฮะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ max อยากได้ Brave ให้ติด cap เนี่ย ก็ต้องกด command ตี Brave เอานะครับ ทีนี้เรามาดูกันถึง command ตี Brave เวอร์ชัน full กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ สำหรับ command ตี Brave เนี่ยก็จะเปลี่ยนจากตี Brave 3 hit เป็นตี Brave 6 hit นะครับแล้วก็เพิ่มเวลา buff ทั้งหมดเนี่ย1 turn หลังจากที่เรากดเสร็จแล้วเนี่ย turn ต่อไปเราจะใช้ skill ฟรีนะครับ สำหรับ command ตีเลือดเวอร์ชัน full นะครับ อย่างแรกเลยคือเด้ง Brave ให้กับทีฟ้านะฮะ แล้วก็อันดับต่อมาเนี่ยจะตี Brave ทั้งหมด4 hit แล้วก็ปล่อยเลือดนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% แล้วก็เพิ่มเวลา buff ทั้งหมด1 turn นะครับ turn ต่อไปก็คือใช้ skill ฟรีเหมือนกันนะฮะ หลังจากที่ เรากดแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่เสีย action ตรงนี้เหมือนกับ skill 2นะครับแล้วก็ได้ turn ทันทีเลยนะฮะ นี่ฮะแบบนี้นะครับ แล้ว turn ต่อไปก็ได้ skill ฟรีนะฮะแล้วแต่ว่าเราจะกด skill 1 skill 2หรือว่า skill 65ก็ได้นะครับ ก็ประมาณแบบนี้เลยนะฮะ สำหรับรายละเอียดของ skill ต่างๆแล้วก็ buff ต่างๆเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอันดับต่อไปเนี่ยเราจะมาดู gameplay เบื้องต้นกันนะครับ ว่าทีฟาเนี่ยเราเล่น gameplay เบื้องต้นกันยังไง อันดับแรกเลยนะครับแรกสุดของทีฟานะครับยังไงก็ต้องกด skill 2ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอา buff นะครับ หลังจากที่กดแล้วเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะกด skill 1เพื่อเปลี่ยนเวอร์ชันบวกหรือว่าเราจะกด skill LD เลยก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เรานะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดกด skill 1ก่อนเนี่ยจะทำให้ ไม่มี Brave ตั้งต้นตอนที่เรากด skill LD ครั้งต่อไปนะฮะ เพราะว่าตัวทีฟ้าจะปล่อย Brave หมดเลยมันจะเหลือศูนย์แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเรากด skill LD เนี่ย Brave ที่เด้งมันจะไม่สุดไม่ติด cap นะฮะก็จะทำให้ damage เนี่ยมัน drop ลงไปประมาณ 30,000 3-4 หมื่นประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มใหม่นะฮะ อันนี้เอาเป็นแบบสไตล์ของผมเลยก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดสไตล์ผมนะฮะอย่างแรกเลยเนี่ยผมจะ กด skill 1ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ skill 1เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันบวก แล้วผมค่อยมากด skill 2เพราะว่า turn ต่อไปเนี่ยผมจะกด skill LD จะได้ทำให้ตัว Brave มันติด cap นะฮะ Damage ก็จะสูงขึ้น เพิ่มจากรอบแรกเมื่อกี้เนี่ยประมาณ 50,000 ได้นะครับ แล้ว turn ต่อมาเนี่ยตัว skill EX มันก็จะเต็มพอดีนะครับ ผมก็จะกด EX ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปกด command ตีเลือดนะครับ เพราะว่าที่ผมปล่อยเกรด EX ก่อนเนี่ย พอเรากด command ตีเลือดเวอร์ชัน full กับ skill 2เนี่ยเกรด EX มันก็จะวนมาเกือบเต็มนะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วผมก็กด skill 2ซ้ำ แล้วก็กด skill 1ต่อนะฮะ เห็นไหมครับว่าเกรด EX เนี่ยก็จะวนมาเต็มพอดีนะครับ เราก็กด EX ต่อได้เลย จริงๆแล้วการเล่นทีฟาเนี่ยก็เรียกว่าไม่ยากเลยนะครับ เล่นง่ายนะครับ แค่เราจำความสามารถของ skill ได้แค่นั้นก็ชิลแล้วนะฮะ เงื่อนไขไม่มีอะไรจุกจิกเลยนะครับ ไม่เหมือนกับตัวอื่นนะฮะ ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ บางจังหวะถ้าเราต้องการที่จะ ให้มอนเนี่ย brave มันฟื้นเนี่ยเราก็ต้องกด skill 2นะฮะเพื่อเอา turn ฟรีนะครับ สำหรับ skill LD เนี่ยผมจะชอบกดตอนที่ตัวทีฟาเนี่ย brave เนี่ยเต็ม max นะฮะมันสะใจดีนะครับที่เห็นตัวเลข damage 700,000 กว่านะครับ สำหรับการเล่นทีฟาเบื้องต้นเนี่ย ก็จะมีเท่านี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยถ้ายังมีตรงไหนที่สงสัยอยู่เนี่ยก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับมาตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์ผมนะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิว LD Tifa เมียแห่งชาติก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ